นะครับไม่สบายง่าย
กินวิตามินไว้
อัน เจ็บท้องง่าย
แม่นครับ
เป็นโรคกระเพาะบ่
แบบ เรื่องเจอกับคือจังเป็นนี่แหละครับแต่บ่รู้คือกันครับว่าเป็นบ่ครับ
อ้าว เป็นโรคกระเพาะไหมนี่
ไม่รู้เจ็บท้องกินข้าวตรงเวลาบ่
แต่ ก็
กินข้าวบ่ตรงเวลาแม่น
แม่นครับแบบกินข้าวบ่ตรงเวลา
อาจจะแม่น
ห่วงรูปร่างเจ้าของนี่
อืมกินข้าวตรงเวลา
นี่ การสมมติว่าสิเฮ็ดถ่ายแบบปุ๊บนี่มันอดบ่กินนี่
อืม
เดี๋ยวสิได้
ต้องหาเวลาออกกำลังกาย
ด่าอยู่ <laughs> นะครับอ่ะนะครับแม่ๆครับรีบเปิดเลยนะครับผม1กอง105หนัง159นะ1กอง 140 บาทนะครับจัดส่งฟรีพร้อมนะครับผมเดี๋ยวอีกนิดนึงนะผมให้อยากฟังเพลงนั้นนะที่
140 บาท
cover ละ
cover ล่าสุดไหม
ก็ได้ครับ
เสียงสดเลยเหรอไม่ต้อง
เสียงสด
อะไรนะเรียว
แมนคนฟังกีตาร์มาหลายแล้วเอาสิฟังเสียงสดแต่ว่าคนกดไปก่อนตอนนี้นะครับผม
โอริโอบอกเขามาสี่
เพื่อสิเป็นมาซี่เธอเป็นว่าไดดอกโอริโอเธอเป็นอยู่เธอต้องเป็นยังไงให้อันเขาไปโผดคุณ
โอริโอชอบกินหญ้า
นะ
จริงไหมคะแม่น้องหมดทุกอย่างเลยแม่
หมดทุกอย่างเลยครับผม
แต่ว่าให้แม่เฝ้ากดกันเนาะเราจะค่อยได้ฟังเพลงพร้อมกัน
กดสบู่ไปก่อนแม่ครับผมมื้อนี้
ขันบ่ทันมือนี้ก็คือมืออื่นบ่มีของให้เลย
ขออีก70 กล่อง70กล่องแล้วบอกแม่70 กล่องลูก
แม่ครับผมอีก70กล่องนะครับผมเดี๋ยวสิลองเขามาซีแบบสดๆสู่ฟังเด้อครับผมผู้ใดบ่คันได้ฟังเด้อครับ สั่งแล้วจ้าขอบคุณครับ ทำไม
ทำไมจ่ายปลายทางไม่ได้คะ แม่ได้สั่งถ้าเรากดสั่งออเดอร์ที่เป็นปลายทางไว้เกิน2เกิน3ออเดอร์เนี่ยมันจะบล็อกปลายทางไว้นะครับ
มันจะขึ้นถึงล้านใจไหมเนาะทุกคนช่วยกันกดหัวใจด้วยนะโอนยากมากเหมือนระบบมีปัญหาหรือเปล่า
เฮ้ยลูกชายมาปุ๊บโอนยากปั๊บได้ติแม่
เออ ได้ support ยูรีด้วยได้ของไปใช้ด้วย
ขอเพิ่งโอนเสร็จนะครับใจเย็นๆนะแม่เด้อมืออย่าสั่นแม่นะครับมื้อนี้เพิ่นกับจัดเต็มเนี่ยมื้อนี้หน้าผมใครทำให้เนี่ย
ใช่ครับ แม่แซมทั้งสองเลยครับ
อ๋อ แต่ว่าพอเปลี่ยนลุคทรงผมแล้วแบบดูเป็นหนุ่มขึ้นเด้แต่กี่สีแสก
เตะ ใส่กลางวะ
ต้องแต่กี่สีแสกกลางสีเนาะเป็นรักมันว่ามันเนี่ยลังมากนี่คือปัด
แม่นครับ แม่นครับ
อืม
เพราะเราแล้วมันก็เลยดูเป็นบ่าวขึ้นนะครับปฏิผู้สาวหลายไปดิ
ผู้สาวอะไรบ้างถามเลย
แต่มันยิ้ม
เออหลายนะครับ
เดี๋ยวทำไมคุณยิ้มอ่ะแสดงว่า
ว่าอะไร
หลายดอก
มีคนเดียวเลย
มีคน
เดียว เมนยูบัว
ครับ
ครับ มันไรแม่มันไร
แม่แซมทำผมถูกใจมากค่ะทรงผมขอบคุณครับซึ่งมือนี่สิเป็นแบบปัดไปฟังนี่ตลอดนะ
ปัด ฝั่งหนึ่งแล้วก็ ปัดฝั่งหนึ่งเสยเปิดหน้าเพราะ
แม่
ว่าทรงหน้ามันได้แม่หน้าผากดี นะครับผมแต่ผมเฮ็ดบ่ได้เด้เพราะว่ายังผมหัวถึกนี่ นะครับเคยสิปัดคือว่าเราผม
ก็สิพัน
ปัดบ่ได้
ต้องจ่ายอย่างไรไปทางไม่ได้เปลี่ยนเป็นโอนนะคะ
เป็นโอนได้เลยครับแม่ครับเปลี่ยนเป็นโอนได้เลยนะครับผมกดโอนได้เลยนะครับ
เป็นบ่าวตัวน้อยถ้าอายุประมาณ 18
แม่ยังไม่อนุญาตให้มีผู้สาวนะลูก
ครับ
ครับ
คุยได้บอ คุยได้ไหมหมายถึงว่าถ้าไม่ได้คบเป็นตัวเป็นตนไงคุยสาวเฉยๆแม่อนุญาตบอ
เอาไว้ก่อนครับ
ครับ
เอาไว้ก่อนครับเฮ็ดงานก่อนเด้อครับผม
แม่
หาเงินก่อนครับ
สวัสดีครับ
บอกว่าออกขนมผู้สาว สั่งแล้วนะครับน้องยูรีสบู่ใช้ดีมาก
ครีมกลางคืนขอบคุณครับนะฮะสบู่ครีมกลางคืนมาอีกตอนไหนคะเดี๋ยวหลังจากเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเดี๋ยวทยอยเปิดให้ นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวจะทยอยเปิดให้นะสำหรับสินค้าตัวอื่นนะครับผมยูริอย่ายิ้มหลายลูกมือใหม่แม่อ่อน
แห้งว่าแห้งยิ้มนะนี่ครับ
มันมักย่องแม่มันมักย่อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีคนบอกว่าพี่ลิคือหล่อแท้มื้อนี้หล่อคือสู้แน่ใจเหรอคะว่าเป็นพี่เนี่ย <laughs> จริงเหรอ
มึงหนังหนาจะคล้องแม่ มาเอิ่นพี่ลีพี่ลีอยู่ยำหมากอยู่ว่าสันอยู่บ้านน่ะนะ เอ้ยยังว่าพี่ลีพี่ลียังรู้โตจะบอกแข้งนี่
ทนายพักรักเลยก่อน
ฮะ
ติดคุกกี่ปี
ติดคุกหลายปีได้แม่ บ่ได้ดี
ถ้าใน18อยู่เนาะ แรงมาก
บ่ทันได้รู้บรรลุนิติภาวะอยู่
มานานยังคะเพิ่งมาครับ
บักหลาคือตาหักแท้อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยูรินี่เป็นคนแรกเลยเนาะที่ได้ไลฟ์สบู่ดานิ
ได้มือแรกก็แบบ
แล้วก็เป็นอินฟูคนที่สองรองจากบอสบิ๊ก
ลองจากบอดบิ๊ก
ใช่ของค่ายโตเกียวคือยูริเป็นคนที่สองต่อจากบอสบิ๊ก
แมน แม่ มาไล่มือแรกโอ้ยแม่จับปูใส่กระด้งมือแรกนั่งไล่อยู่ในอ่างอาบน้
กับจูมงเนาะ
แม่นครับ
ำจูมงคนละมุม
แม่นครับ
มือแรกเป็นไหนบอกความรู้สึกมือแรกที่เมื่อไหร่สุดตื่นเต้นบ่
มือแรกเป็นไง
ตื่นเต้นแฮงครับผมบ่เคยเว้าแบบบ่คิดว่าเจ้าของสิเว้าเป็นนะครับแบบ
เออ โอ้บอกว่านั้นเป็นดงมือแรกนะ
เออ
แม่นครับ
เดี๋ยวซ้ำเอา บอกอีหยังว่าเป็นบอกอีหยังว่าท่านใดก็ให้ได้ยิ้มยิ้มเอาเออ
แม่นครับ
ได้ยิ้มเอา
มื้อแรกกะตื่นเต้นแฮงครับผมแต่คันมาดูๆแล้วก็บ่ตื่นเต้นครับผมแม่นครับ
เออว่าตื่นเต้นแล้วครับ
สั่งเรียบร้อยจ้าขอบคุณครับแม่ๆครับเดี๋ยวสิย้ำสู่ฟังนะครับผมจาก290บาทนะครับผมเหลือ140บาทเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ส่งฟรีพร้อมแม่ๆฟ้าวๆกดเด้อครับผมมันสีเบิดก่อนเด้อครับ
อีก 40กล่องนะลูกเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง
ใช่ครับอีก40กล่องนะครับผมเดี๋ยวสิลองเขามัดซีสดๆสู่ฟังเด้อครับ น้องยูริไปงานโคราชจักโมงจ้างานเริ่ม 1:40ครับใช่ครับ
ทุ่มครึ่ง ทุ่ม 40แล้วเสียจากนี้ปุ๊บปึ๊บ
แล้วมีแม่ FC บอกว่า ตอนแรกอ่ะซื้อพอยูรีนะแต่ใส่ไปใส่มาขาดบ่ได้เลยยูรีบ่ได้ก็สิได้มาซื้อเขา
ขาดว่าได้ จะซื้อ
ชื่อผมน้องตลอดเลยบางคนก็อาจจะ F ไปแล้วเนาะเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ ผู้ใดผู้ท่านไหนสั่งนะครับตอนนี้เหลือแค่40กล่องนะครับผมสุดท้ายนะแม่นะครับอีก40กล่องสุดท้ายนะครับใครที่ยังไม่กดรีบกดเด้อนะครับผม
เดี๋ยวนะ จอบเอาตอนยูริมานี่แหละจังถือ <laughs> แต่ราคาถือความน้องยูริ
บอดอกมันเดทถือย้อนมา TikTok ให้โอ้
เนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นแบบล็อกราคาเลยนะ TikTok มันให้ราคาพิเศษเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือ TikTok เป็นคนให้
ใช่นะครับผมหนึ่งกล่องมีจะก่อนลูก
หนึ่งกล่องมีหาก่อนครับผม
ร้อยเจ้าบาท
140 บาทนะครับผมจาก290 บาทเด้อครับนี่ครับก่อนสิเป็นแบบนี้นะครับ
ใส่ดีแห้งครับผม
แม่นครับใส่ดีแฮงครับแบบผู้ใดแบบขี้ไคลหลายๆจังซี่แหมครับผมเอาไป <laughs> ใส่ได้เลยเด้อครับผม
คือหัว กินตัวเนาะกินตัว
สั่งแล้วครับใช่ครับ
ผู้ใดมีลูกมีหลานก็เอาไปเพิ่นใส่
แม่นครับ เพื่อใช่แล้วมันดีเลยสั่งอีกจ้าขอบคุณครับ
ปลายทางไหมคะสามารถกดแบบปลายทางได้ครับ บอสน่ารักเก็บกับเด็กๆขอบคุณครับเคยใช้แล้วมันดีจริงๆจ้าสั่งอีกจ้าขอบคุณครับผมสั่งกับบอสบูมไปแล้ว2กล่องได้เลยครับขอบคุณครับ นะครับ พ่อลูกคู่นี้โอ้ย ขนาดตาดีทั้งคู่ตัวเนาะ นะครับอ่ะใครไม่กดนะครับหนึ่งกองมีหาก้อนแบบนี้เลยนะครับผมหนึ่งกล่องมี5ก้อนใครที่ต้องการความกระจ่างใสนะครับลดสิวลดสิวตามเนื้อตามตัวนะครับกินเหงื่อขับเหงื่อขับไข้หลายเสียเอาตัวนี้ไปฟอกได้เลยครับ 1-3 นาทีเรากำลังออกนะครับขันผู้ใดขี้ข้านฟอกทิ้งไว้ก็อาบเป็นปกติได้เลยนะครับพิเศษวันนี้สำหรับน้องยูดีมานะครับผม159 บาทไม่ต้องซื้อวันนี้จ่ายแค่
140 บาทครับผม
140 บาทพร้อมจะส่งฟรีครับใครจะเอา3กล่อง4กล่อง5กล่องแม่กดบวกไปเองนะผมไม่มีแบบ ราคาส่งให้นะแม่นะ กินตัวตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะขอบคุณมากครับยูรีขึ้นรอเถอะลูก
ขอบคุณครับ
เออยองแต่ลูกนั่นแหละพ่อยองพอมันต้องดอก
สั่งปลายทาง
พยโนทั้งดะพยโนทั้งปล่อยฉันอยู่มือนี่ พยนี่ก็ปล่อยดีดีสรรหาคำด่าคำบอกมันจะใส่กับว่ารู้ล่ะแต่เขาชื่นแต่ชื่นชมยูริออกเลยนะวันเนี้ย
เหรอแต่พี่โน้ตพูดกับเราหลังมากก็ชื่นชมยูริตลอด
ก็ชื่นชมนะครับชื่นชมยูริตลอดนะครับผมบ่อย่างดอกเราว่ากาดด่าลูกไส้ผมตอนหนาผมดอก
ขอบคุณครับ
หน้าขาวขึ้นขาวจริงยูริขาวขึ้นแห้ง
ใช่ยูริขาวขึ้นเยอะมากว่า
ขาวขึ้นเยอะมากจากวันแรกเนาะ
ดูแลตัวเองเยอะขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
บ่ค่อยได้ออกแดดบ่ค่อยได้อิหยังพร้อมนะครับ
อันไหนเกี่ยวเขาสิเลยไปเกี่ยวเขาว่าปะเนี่ย
มันต้องมีคิดตรงเชื่อว่าตรงมีอีพีโตเกียวมิวสิกเกี่ยวเขาละเสื้อรถ
ไม่ ต้องมี
มีแน่
มี
ยังไงกันแล้วแต่อย่าลืมใส่เสื้อแขนยาวเด้อ
เพราะว่า ต้องมาแล้วแหละ
อีวีเกี่ยวข้าว
ลูกไส้เก่งขึ้นค่ะขาวขึ้นพร้อมสั่งแล้วนะคะ2กล่องขอบคุณ
ปูไปเถอะแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ
แต่ว่ามือนี้ถือกว่าทุกรอบที่ยุริมาไหลเลยเนี่ย
ถูกกว่า
แม่นครับ
ทุกครั้งเลย
สั่งแบบเก็บปลายทางได้ครับจะมีปุ่มกดใช่ไหมเลือกเก็บปลายทางนะครับเนาะในการชำระตังค์
เลือกเก็บปลายทาง แต่ถ้าของใครไม่ขึ้นก็ต้องเก็บเป็นโอนเพราะว่าเขาก็ไม่ได้
ถ้าใครตรงเก็บปลายทางไม่ขึ้นนะครับให้กดโอนอย่างเดียวนะแม่นะหรือเปลี่ยน account ใหม่มาสั่งก็ได้ครับผม
เดี๋ยวนะสั่งแล้วจะใช้หมดพอดีรอน้องยูริมาไหล
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
แชร์ให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ออนอีกรอบนึงลูกเขาสิพากันร้องเพลงอยากฟังเพลง
แม่ๆครับนี่ครับผมจากราคาปกตินะครับผม290 บาทนะครับผมเหลือ140 บาทเท่านั้นเองนะครับผม1กล่องมี5ก้อนนะครับผมสิเป็นก้อนเป็นจังซี่นะครับผม แบบถ้าผู้ใดแบบจังไหนวะครับ <laughs> แบบกินโตแห้งๆไหมครับผมตะกี้น้องยูริก็เป็นคนมีกินโตแบบแห้งนะครับผมน้องยูริก็เอาไปใส่นะครับมันก็ลดลงนะครับรีบผู้ใดมีสิวตามโตซุ้มขี้ไคลซุ้มหยังก็เอาไปใส่ได้เลยเด้อครับผมแบบใส่แล้วพอกไว้นะครับผมจะ1 ถึง 3 นาทีก็ได้นะครับผม วันที่ถูกเหลือก้อนสุดท้ายพอดีใช้ดีมากขอบคุณครับ